เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความงดงามอันน่าทึ่งของวัดอรุณราชวราราม ราชวรวิหาร วิดีโอนี้จะพาคุณไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ตระการตาของวัดอันเป็นเอกลักษณ์แห่งนี้ เผยให้เห็นยอดแหลมอันวิจิตรบรรจง การตกแต่งที่สดใส และบรรยากาศอันน่าหลงใหล ที่ซึ่งประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม และจิตวิญญาณ มาบรรจบกันอย่างลงตัว ณ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสายมูอีกครั้งนะครับ ผมตี้ผู้จะพาทุกท่านเดินทางไปสัมผัสกับเรื่องราวอันน่าศรัทธา และเปี่ยมด้วยมนต์ขลังของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองไทย ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปยืนหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่ของกรุงเทพมหานคร แต่เป็นของประเทศไทยที่คนทั้งโลกรู้จัก นั่นก็คือวัดอรุณราชวราราม หรือที่พวกเราเรียกกันติดปากว่าวัดแจ้ง วัดแห่งรุ่งอรุณองค์นี้ ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างที่สวยงาม แต่เป็นดังจิตวิญญาณที่สะท้อนประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาติไทย เป็นลักษณะของการเริ่มต้นใหม่ และความรุ่งโรจน์ของกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ชื่อของวัดอรุณ ซึ่งแปลว่ารุ่งอรุณนั้น มีที่มาและความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ เป็นชื่อที่สื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ของแผ่นดินสยาม หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ และในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เพราะเหตุใดวัดแห่งนี้จึงได้รับนามอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ตลอดเวลาจากนี้ เราจะพาทุกท่านไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของวัดอรุณอย่างละเอียดที่สุด เริ่มต้นจากการเดินทางย้อนเวลาไปสู่จุดกำเนิดในสมัยอยุธยา ผ่านยุคแห่งการสร้างชาติในสมัยธนบุรี สู่ความรุ่งโรจน์ในสมัยรัตนโกสินทร์ จากนั้นเราจะไปถอดรหัสความมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมขององค์พระปรางที่ไม่มีใครเหมือน เรียนรู้ความหมายและลักษณะที่ซ่อนอยู่ในการตกแต่งทุกชิ้น และท้ายที่สุด เราจะไปสัมผัสกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ทำความเข้าใจในความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ ที่ทำให้วัดอรุณยังคงเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธมาจนถึงทุกวันนี้ครับ หากคุณพร้อมแล้วที่จะดื่มด่ำไปกับความงดงามและเรื่องราวอันน่าประทับใจของวัดแห่งรุ่งอรุณ ก็ขอเชิญเดินทางไปพร้อมกันกับผมได้เลยครับ ก่อนที่วัดอรุณจะกลายเป็นสัญลักษณ์อันสง่างามของกรุงเทพอย่างทุกวันนี้ เรื่องราวของวัดแห่งนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่ายในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ในเวลานั้น บริเวณฝั่งธนบุรีเป็นเพียงชุมชนสวนผลไม้เล็กๆ และวัดแห่งนี้ก็มีชื่อเดิมว่า วัดมะกอกครับ ที่มาของชื่อวัดมะกอกนั้นตรงไปตรงมาครับ สันนิษฐานว่าตั้งตามชื่อของชุมชน บางมะกอก ซึ่งในอดีตพื้นที่บริเวณนี้คงจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นมะกอกเป็นจำนวนมาก วัดมะกอกในยุคนั้นเป็นเพียงวัดราษฎร์เล็กๆ ที่ไม่ได้มีความสำคัญโดดเด่นอะไรมากนัก เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในละแวกนั้นครับ แต่ใครเลยจะคาดคิดว่าวัดเล็กๆแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของชาติในเวลาต่อมา จุดเปลี่ยนสำคัญของวัดมะกอกมาถึงในยุคกรุงธนบุรีครับ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาต้องเสียกรุงให้แก่พม่าในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงรวบรวมไพร่พลกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้สำเร็จ และได้ทรงย้ายราชธานีมาตั้งหลักที่กรุงธนบุรี ณ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ครับ มีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า เมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงล่องเรือรบมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา พระองค์ได้เสด็จมาถึงบริเวณหน้าวัดมะกอกแห่งนี้ในเวลารุ่งสางพอดี หรือที่เรียกกันว่าแจ้ง การได้ทอดพระเนตรเห็นแสงแรกของวันใหม่ ณ สถานที่แห่งนี้ ได้สร้างแรงบันดาลใจพระทัยให้แก่องค์เป็นอย่างยิ่ง มันเป็นลักษณะของการสิ้นสุดความมืดมิด และเป็นการเริ่มต้นยุคสมัยใหม่อันรุ่งโรจน์ของสยามประเทศ ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์จึงทรงปฏิสังขรณ์วัดมะกอกขึ้นใหม่ และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดแจ้งครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งการมาถึงในยามรุ่งอรุณ และเป็นลักษณะแห่งการเริ่มต้นใหม่ของชาติไทย วัดแจ้งในสมัยธนบุรีได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอารามหลวง และตั้งอยู่ในเขตพระราชวังเดิม ทำให้วัดแห่งนี้เปรียบเสมือนวัดประจำราชสำนักธนบุรี ความสำคัญสูงสุดของวัดแจ้งในยุคนี้คือ การได้รับสถานที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตและพระบาง ซึ่งเป็นสองพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในขณะนั้นคือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้อัญเชิญจากเวียงจันทน์ในปี พศสองพันสามร้อยยี่สิบสอง ทำให้วัดแจ้งกลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนา ที่สำคัญที่สุดของอาณาจักรธนบุรีโดยสมบูรณ์ครับ แต่ยุคสมัยของกรุงธนบุรีนั้น มีระยะเวลาเพียง สิบห้า ปี เมื่อสิ้นสุดรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง และได้ทรงย้ายพระราชธานีมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อกำเนิดเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ เมื่อมีการสร้างพระบรมราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ขึ้นที่ฝั่งพระนคร พระแก้วมรกตก็ได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐาน ณ พระอุโบสถของวัดพระแก้ว แต่วัดแจ้งก็ยังเป็นพระอารามหลวงที่สำคัญ และได้รับการดูแลโดยเจ้าหน้าที่ชั้นสูงหลายพระองค์ รวมถึงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ซึ่งต่อมาได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง และนี่คือจุดเริ่มต้นของมหาโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของวัดแจ้งไปตลอดกาลครับ รัชกาลที่สองทรงมีพระราชศรัทธาในวัดแจ้งเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงริเริ่มการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวัด ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างพระปรางองค์เดิมซึ่งมีความสูงเพียง สิบหก เมตร ให้สูงใหญ่และสง่างามยิ่งขึ้น เพื่อให้เป็นสีสง่าแก่บ้านเมือง พระองค์ได้ทรงปั้นหุ่นพระพักตร์ของพระพุทธรูปประธานในพระอุโบสถด้วยพระองค์เอง และพระราชทานนามใหม่ให้แก่วัดแห่งนี้ว่า วัดอรุณราชวราราม แต่น่าเสียดายที่การก่อสร้างพระปรางองค์ใหม่ยังไม่ทันแล้วเสร็จ รัชกาลที่สองก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน พระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้จึงตกทอดมาสู่รัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สามครับ รัชกาลที่สาม ทรงรับสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนกนาถ และทรงดำเนินการก่อสร้างพระปรางค์ต่อจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ มีความสูงถึง หกสิบเจ็ด เมตร หรือบางแหล่งข้อมูลระบุว่าสูงกว่านั้น กลายเป็นสิ่งที่ก่อสร้างที่สูงที่สุดในกรุงเทพในยุคนั้น และเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่และสง่างามอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้เองครับ แต่ความมหัศจรรย์ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ได้มีการบูรณะเพิ่มเติม และที่สำคัญที่สุดคือการนำ คือการนำกระเบื้องเคลือบและเปลือกหอยนานาชนิด จากเครื่องถ้วยชามของจีนที่แตกหัก มาประดับตกแต่งองค์พระปรางค์ทั้งหมดครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเครื่องถ้วยชามจากจีน เรื่องนี้สะท้อนถึงภูมิปัญญาและสายพระเนตรอันยาวไกลของคนในสมัยนั้นครับ ในยุคนั้น สยามมีการค้าขายกับจีนอย่างคึกคัก เรือสำเภาจีนที่เดินทางมายังสยาม เมื่อขายสินค้าหมดแล้ว ขากลับเรือจะเบาเกินไป และอาจโคลงเคงได้ง่าย พ่อค้าจีนจึงมักจะนำเศษกระเบื้อง หรือเครื่องถ้วยชามที่แตกหักเสียหาย มาถ่วงท้องเรือแทนอับเฉา เมื่อมาถึงสยามก็มักจะทิ้งเศษกระเบื้องเหล่านี้ไว้ตามท่าเรือ รัชกาลที่สี่ ทรงเล็งเห็นว่าเศษกระเบื้องสีสันสวยงามเหล่านี้ สามารถนำมาสร้างสรรค์งานศิลปะอันล้ำค่าได้ จึงมีพระราชดำริให้นำมาประดับองค์พระปรางค์ กลายเป็นการรีไซเคิลครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ครับ และสร้างเอกลักษณ์อันโดดเด่นให้กับวัดอรุณ ที่ไม่มีที่ใดในโลกเสมอเหมือน และในรัชสมัยขององค์นี้ ที่วัดได้รับพระราชทานนามเต็มเป็นทางการว่า วัดอรุณราชวราราม ราชวมหาวิหาร ซึ่งเป็นชื่อที่เราใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ นอกจากประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้ว วัดอรุณยังมีตำนานพื้นบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างสนุกสนาน นั่นก็คือตำนาน ยักษ์วัดแจ้งรบกับยักษ์วัดโพครับ เรื่องมีอยู่ว่า ยักษ์วัดโพได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้ง แต่เมื่อถึงกำหนดคืน ยักษ์วัดแจ้งกลับไม่ยอมคืนเงินให้ ทำให้ยักษ์ทั้งสองตนเกิดการทะเลาะวิวาทและต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนบ้านเมืองและต้นไม้บริเวณนั้นราบเป็นหน้ากอง กลายเป็นที่มาของชื่อ ท่าเตียน หรือเรารู้จักกันในปัจจุบันว่า ความวุ่นวายที่ร้อนไปถึงพระอิศวร พระองค์จึงทรงลงพิพากษาและสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหิน ยืนเฝ้าหน้าพระอุโบสถของวัดตัวเองตลอดไป ยักษ์วัดแจ้งสองตนนั้นก็คือ สหัสเดชะ หรือกายสีขาวและทศกัณฐ์ หรือกายสีเขียวที่ยืนเฝ้าซุ้มประตูยอดมงกุฎทางเข้าของพระอุโบสถนั่นเองครับ แม้จะเป็นเพียงตำนาน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของผู้คนที่มีต่อวัดทั้งสองแห่งนี้ได้อย่างดีเลยครับ และในตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเจาะลึกถึงความมหัศจรรย์สถาปัตยกรรมของวัดอรุณกันแล้วครับ หัวใจสำคัญของวัดแห่งนี้ที่ดึงดูดสายตาของผู้คนจากทั่วมุมโลก ก็คือพระปรางค์อันงดงามอลังการองค์นี้นี่เองครับ พระปรางค์วัดอรุณ ถือเป็นพระปรางค์ที่สูงและยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีรูปสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมโบราณ และได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของไทย พระปรางค์องค์นี้ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้าง แต่เป็นการจำลองเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาลตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพุทธศาสนาครับ ตามคติไตรภูมิ พระปรางค์ประธานองค์กลางที่สูงที่สุด เปรียบเสมือนแก่นของจักรวาลคือเขาพระสุเมรุ บนยอดสูงสุดคือไพชยนต์ปราสาท อันเป็นที่ประทับของพระอินทร์ ส่วนพระปรางค์เล็กๆ อีกสี่องค์ที่ล้อมรอบอยู่ทั้งสี่ทิศทาง แนวทวีปทั้งสี่ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ และอุทิศให้กับพระพาย เทพเจ้าแห่งสายลมครับ เรามาดูรายละเอียดของพระปรางค์ประธานกันใกล้ๆครับ พระปรางค์องค์นี้ก่ออิฐถือปูน มีฐานเป็นชั้นๆ ลดหลั่นกันขึ้นไป ในแต่ละชั้นจะมีซุ้มจาระนำประดิษฐานรูปปั้นเทวดาและนางฟ้า ซึ่งเป็นลักษณะของสวงสวรรค์ชั้นต่างๆ ที่อยู่บนเขาพระสุเมรุ และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด คือสายปูนปั้นและกระเบื้องเคลือบสีที่ประดับตกแต่งอยู่ทั่วองค์พระปรางค์ครับ นี่คือผลงานศิลปะระดับมาสเตอร์พีซครับ การนำเศษกระเบื้องเคลือบสีต่างๆ ทั้งขาว เหลือง เขียว และน้ำเงิน และเปลือกหอย มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วบรรจงเรียบเรียงต่อเป็นลวดลายดอกไม้ ใบไม้ และลวดลายทางเลขาคณิตที่สลับซับซ้อนอย่างน่าอัศจรรย์ ลองจินตนาการดูสิครับว่า ช่างฝีมือในสมัยนั้นต้องใช้ความเพียรพยายาม และความคิดสร้างสรรค์มากเพียงใด ในการสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาได้ เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องลงมากระทบกับผิวของพระปราง มันจะเกิดประกายระยิบระยับงดงามจับตา ราวกับอัญมณีที่ประดับอยู่บนสวงสวรรค์เลยครับ และหากเราสังเกตที่ฐานพระปรางในแต่ละชั้น เราจะเห็นรูปปั้นต่างๆที่ทำหน้าที่แบกองค์พระพระปรางไว้ ชั้นล่างสุดจะเป็นรูปปั้นยักษ์หรืออสูร ต่อขึ้นมาเป็นรูปปั้นวานรหรือลิง และชั้นบนสุดจะเป็นรูปปั้นเทวดาและครุฑ การจัดลำดับชั้นของรูปปั้นเหล่านี้ ก็เป็นการจำลองโครงสร้างของเขาพระสุเมรุเช่นกันครับ โดยมีอสูรและมนุษย์อยู่ที่เชิงเขา และมีเหล่าเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงสุดขึ้นไปครับ บันไดที่ทอดขึ้นอยู่องค์พระปรางนั้น มีความสูงและชันมากครับ ซึ่งก็เป็นความจงใจของผู้ออกแบบ เพื่อให้ผู้ที่ปีนขึ้นไปรู้สึกถึงความยากลำบาก การเดินทางสู่เขาพระเมรุอันศักดิ์สิทธิ์ในปัจจุบัน แม้จะมีการจำกัดให้นักท่องเที่ยวขึ้นได้เพียงชั้นกลาง แต่แค่ได้ขึ้นไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วมองลงมายังวิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาและพระบรมราชวัง ก็เป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนแล้วครับ นอกจากพระปรางอันเลื่องชื่อแล้ว ภายในวัดอรุณยังมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและสำคัญอีกหลายแห่งครับ นี่คือพระอุโบสถหรือโบสถ์ที่ใช้ในการประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ พระอุโบสถของวัดอรุณเป็นสถาปัตยกรรมไทยประเพณี มีหลังคาซ้อนกันหลายชั้น ประดับด้วยช่อฟ้า ใบละกา หางหงส์อย่างงดงาม หน้าบันของพระอุโบสถเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑยุคนาค ล้อมรอบด้วยเหล่าเทวดา ซึ่งเป็นงานปูนปั้นปิดทองที่วิจิตรงดงามอย่างยิ่ง เมื่อเราเข้ามาภายในพระอุโบสถ เราจะพบกับบรรยากาศที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ พระประธานที่ประดิษฐานณที่แห่งนี้ มีพระนามว่า พระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลก ซึ่งรัชกาลที่สองทรงปั้นหุ่นพระพักตร์ด้วยพระองค์เอง และใต้ซุกซีของพระประธาน ยังเป็นที่ประดิษฐานของบรมอัฐิของพระองค์ท่านอีกด้วยครับ บนฝาผนังโดยรอบพระอุโบสถ ประทับด้วยจิตรกรรมฝาผนังอันล้ำค่าที่เล่าเรื่องราวพุทธประวัติ ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ จนถึงปรินิพพาน และยังมีภาพวาดของเหล่าเทพชุมนุมที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผลงานศิลปะชั้นครู ที่สะท้อนถึงความเชื่อและฝีมือช่างในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้เป็นอย่างดีครับ ก่อนจะเข้าไปยังเขตพระอุโบสถ เราจะต้องผ่านซุ้มประตูเข้าที่มีชื่อว่า ซุ้มประตูยอดมงกุฎ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมโดดเด่นของวัด และซุ้มประตูแห่งนี้เอง ที่เราจะได้พบกับสองนายทวารบาลผู้โด่งดัง นั่นก็คือ ยักษ์วัดแจ้ง ที่เราได้เล่าตำนานไปแล้วนั่นเองครับ ยักษ์ตนที่ยืนทางขวา มีกายสีขาว ชื่อว่า สหัสเดชะ ส่วนยักษ์ที่ยืนทางซ้าย มีกายสีเขียว ชื่อว่าทศกัณฐ์ ซึ่งเป็นตัวละครจากมหากาพย์เรื่องรามเกียรติ์ การสร้างยักษ์ยืนเฝ้าประตูทางเข้าของอารามหลวง ถือเป็นคติที่นิยมสืบทอดกันมาแต่โบราณ เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายและพยันตรายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาในเขตพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ครับ นอกจากนี้ภายในวัดอรุณยังมีพระวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์หนึ่ง มีมณฑปะพระพุทธบาทจำลอง และมีศาลาราย ที่ตั้งเรียงรายอยู่โดยรอบ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นองค์พระประกอบทางสถาปัตยกรรม ที่ส่งเสริมให้วัดอรุณมีความงดงามสมบูรณ์แบบ และเป็นดั่งเมืองสวรรค์บนดินอย่างแท้จริงครับ หลังจากที่เราได้ชื่นชมความงดงามทางสถาปัตยกรรมอย่างเต็มอิ่มแล้ว ตอนนี้ผมอยากจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับอีกมิติหนึ่งของวัดอรุณ นั่นคือมิติทางด้านจิตวิญญาณครับ เพราะวัดอรุณไม่ได้เป็นเพียงอนุสรณ์สถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นพระอารามหลวงมีชีวิตชีวา เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทุกยุคทุกสมัยครับ วัดอรุณราชวราราม มีฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรามหาวิหาร ซึ่งเป็นฐานะสูงสุดของพระอารามในประเทศไทยครับ การเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกหมายความว่า เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างหรือทรงบูรณะปฏิสังขรณ์และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และประเทศชาติครับ หนึ่งในพระราชพิธีที่สำคัญที่สุดที่จัดขึ้นณวัดอรุณแห่งนี้ ก็คือพระราชพิธีถวายพระกฐิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนพยุหยาตราชลมาศหรือขบวนเรือพระราชพิธี ซึ่งเป็นภาพที่งดงามอลังการและหาชมได้ยากยิ่ง การที่พระมหากษัตริย์เสด็จราชดำเนินมายังวัดอรุณเพื่อประกอบราชกรณียกิจทางศาสนาด้วยพระองค์เอง สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญสูงสุดของวัดแห่งนี้ที่มีต่อราชสำนักไทยครับ ในทุกๆวัน วัดอรุณจะต้อนรับผู้คนจากทุกสารทิศที่เดินทางมาด้วยความศรัทธา พวกเขามาเพื่อกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเพื่อทำบุญตักบาตร มาเพื่อฟังธรรม และมาเพื่อแสวงหาความสุขสงบทางใจ และสวดมนต์ที่ดังกังวาน กลิ่นธูปเทียนที่อบอวล และภาพของผู้คนที่แสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย คือหัวใจที่แท้จริงของวัดอรุณครับ เป็นสิ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้ยังคงเปี่ยมด้วยพลังแห่งศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้ครับ การได้มาเยือนวัดอรุณจึงไม่ใช่แค่การมาชมความงดงามสถาปัตยกรรม แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ และทำความเข้าใจในพิถีแห่งพุทธศาสนาแบบไทย ได้เห็นว่าความเชื่อและความศรัทธานั้นหลอมรวมในวิถีชีวิตของผู้คนอย่างไร และได้ซึมซับบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยชำระล้างจิตใจของเราให้ผ่องใสนั่นเองครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมมาถึงตรงนี้แล้ว เกิดแรงบันดาลใจอยากจะไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของวัดอรุณด้วยตนเอง ในช่วงสุดท้ายนี้ ผมมีคู่มือและเคล็ดลับดีๆมาฝากกันครับ วิธีที่จะสะดวกและได้บรรยากาศที่สุดในการมาเยือนวัดอรุณก็คือทางเรือครับ ท่านสามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยาลงที่ท่าเตียน หรือท่าเรือหมายเลข เอ็น แปด ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดอรุณ จากนั้นก็นั่งเรือข้ามฟากจากท่าเตียนมายังท่าวัดอรุณได้เลย ค่าโดยสารเพียงไม่กี่บาทเท่านั้น การเดินทางด้วยวิธีนี้จะทำให้ท่านได้เห็นภาพของพระปรางวัดอรุณที่ตั้งตระหง่าอยู่ริมแม่น้ำอย่างเต็มตา เป็นการเริ่มต้นการเดินทางที่น่าประทับใจมากครับ หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือ การนั่งรถไฟ บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานตากสิน แล้วต่อเรือด่วนเจ้าพระยาจากท่าสาทรก็ได้เช่นกันครับ หากท่านอยากเห็นภาพวัดรุ่งอรุณ สมชื่อก็ต้องมาในช่วงเช้าตรู่ครับ แสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่อง กระทบองค์พระปรางเป็นภาพที่งดงามมากครับ และอากาศก็ยังไม่ร้อนจนเกินไป แต่ถ้าหากท่านอยากเห็นภาพพระปรางในมุมที่สวยที่สุด ผมขอแนะนำให้ไปชมจากฝั่งตรงข้าม ฝั่งท่าเตียนหรือร้านอาหารริมน้ำ ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินครับ แสงสีทองของดวงอาทิตย์ที่รับขอบฟ้าโดยมีเงาของพระปรางเป็นฉากหลัง เป็นภาพที่โรแมนติกและงดงามจนติดอันดับโลกเลยทีเดียวครับ เนื่องจากวัดอรุณเป็นพระอารามหลวงและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้เข้าชมทุกท่านจึงต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยครับ สุภาพสตรีควรสวมเสื้อมีแขน ไม่ใส่เสื้อสายเดี่ยวหรือเกาะอก และสวมกระโปรงหรือกางเกงที่คลุมเข่า สุภาพบุรุษควรสวมกางเกงขายาว หากท่านใดแต่งกายไม่เรียบร้อย บริเวณทางเข้าวัดมีบริการให้เช่าผ้าถุง หรือผ้าคลุมไหล่ครับ การให้ความเคารพต่อสถานที่ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ผมขอแนะนำให้เริ่มต้นจากการไหว้พระประธานในพระอุโบสถเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อน จากนั้นจึงค่อยๆเดินชมความงดงามของพระปรางค์และสถาปัตยกรรมโดยรอบ อย่าลืมเดินขึ้นไปบนฐานพระปรางค์เพื่อชมวิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยา และถ่ายรูปกับยักษ์วัดแจ้งเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ โปรดสำรวมกิริยา ไม่ส่งเสียงดัง วางรองเท้าให้เป็นระเบียบก่อนเข้าพระอุโบสถ และไม่ชี้นิ้วหรือหันปลายเท้าไปทางพระพุทธรูปนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวัดอรุณราชวราราม ราชวรวิหาร จากวัดลาดเล็กๆในนามวัดมะกอก สู่วัดแจ้งในยุคแห่งการสร้างชาติ และกลายเป็นวัดอรุณลักษณะแห่งความรุ่งโรจน์ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่คนไทยรู้จัก วัดอรุณไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่เป็นมรดกอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสรรค์ไว้ เป็นศูนย์รวมแห่งประวัติศาสตร์ศิลปะ สถาปัตยกรรม และจิตวิญญาณ ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามานานกว่าสองศตวรรษ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของแผ่นดินสยาม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านอยากที่จะไปเยือน และสัมผัสความงดงามตระการตาของวัดอรุณด้วยตัวของท่านเอง ไปยืนอยู่เบื้องหน้าพระปรางค์อันยิ่งใหญ่ ไปกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และไปซึมซับพลังงานแห่งศรัทธา ณ วัดแห่งรุ่งอรุณแห่งนี้ สำหรับวันนี้ผมตี้และช่องธรรมะสายมูต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงนาทีสุดท้ายนี้นะครับ หากชื่นชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องธรรมะสายมูของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเรื่องราวอันน่าศรัทธาในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ